สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูฐานรากของงานโครงสร้างรับที่จอดรถของงานต่อเติมบ้านหลังนี้นะครับ ตรงนี้ที่เราเห็นจะเป็นการทำงานโครงสร้างในส่วนของฐานรากที่เรากำลังจะเทคอนกรีตกันในวันนี้นะครับ ฐานรากตัวนี้จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 60 เซนติเมตร ความหนา 60 เซนติเมตรเช่นกันนะครับ เราก็จะเข้ามาทำการตรวจสอบฐานรากก่อนว่าถูกต้องตามแบบตามที่เราได้ออกแบบไว้หรือเปล่านะครับ อย่างแรกที่เราจะตรวจสอบนะครับก็คือเรื่องของขนาดอย่างที่แจ้งนะครับ ตัวนี้จะมีความกว้างของฐานรากอยู่ที่ 60 เซนติเมตร เราต้องวัดความกว้างก่อนว่าถูกต้องตามระยะ 60 เซนติเมตรตามที่ทางวิศวกรได้ออกแบบหรือเปล่า นี่ครับ 60 เซนติเมตร อีกด้านหนึ่งก็ต้อง 60 เหมือนกัน เราต้องวัด 2 ด้านเลยเช่นกัน ระยะประมาณ 60 เซนติเมตร ความกว้างของฐานรากอันนี้ก็ต้องตกที่ 60 เซนติเมตรเช่นกัน ความหนาของฐานรากก็ 60 เซนติเมตรนะครับอยู่ที่ตัวเลข 60 พอดี อันนี้คือการตรวจวัดขนาดของฐานราก ก่อนจะเทคอนกรีตส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับคือการเสริมเหล็กด้านใน ช่างได้มีการทำเป็นเหล็กตะกร้อวางครอบที่เสาเข็มนะครับเป็นฐานราก F1 เหล็กก็จะมีสเปคของในการออกแบบที่ทางวิศวกรกำหนดไว้ก็จะมี DB12 แล้วก็เหล็ก RB9 ที่เป็นรัดรอบนะครับแล้วก็จะมีเหล็กตอหม้อที่ผูกขึ้นมาเพื่อเตรียมสำหรับทำตอหม้อมารับคานคอดิน ทีนี้ก่อนที่จะเทเนี่ยช่างของผมเขาก็จะเททั้งฐานรากและตอหม้อพร้อมกันใช่ไหมครับทีนี้เราก็ต้องวัดระดับเทส่วนของตอหม้อด้วย ในแบบระบุไว้ว่าตอหม้อจะอยู่ที่ระดับลบ 75.5 ซึ่งเส้น N ตัวนี้ที่ทุกคนเห็นคือเส้นระดับ 00 ที่เราได้กำหนดเป็นระดับอ้างอิงสำหรับโครงการนี้ไว้นะครับแล้วก็เข้ามาตรวจว่าระดับเทจริงๆเนี่ยถูกต้องตามแบบก็คือ 75.5 หรือเปล่า โดยการแทงตลับเมตรลงไปนะครับถึงที่ระดับเท ซึ่งช่างอ่ะเขาจะมีตะปูตอกไว้ที่แบบสำหรับเป็นแนวในการเทคอนกรีตใช่ไหมครับแล้วก็เอาตลับเมตรวัดได้เลยนี่ครับ 75.5 เซนติเมตรถูกต้องตามแบบนะครับเราก็จะดูกายภาพความพร้อมความสะอาดของหน้างาน ความพร้อมมันมีอะไรบ้าง ทุก ๆ ทิศทางใน footing จะต้องใส่ลูกปูนให้ครบนะครับความหนาของลูกปูนต้องได้ตามมาตรฐาน ความแข็งแรงในการเข้าแบบด้านข้างตัวนี้แบบจะต้องไม่โยกต้องแข็งแรงแบบนี้นะครับโยกต้องไม่มีขยับเพราะว่าเวลาเราเทคอนกรีตไปเนี่ยคอนกรีตอาจจะมีแรงดันด้านข้างถ้าแบบไม่แข็งแรง อาจจะทำให้ฐานรากของเราแตกฉีกบานออกได้นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างแข็งแรงแน่นหนาและสุดท้ายเรื่องของความสะอาดความสะอาดก็คือดูกายภาพว่าทำการล้างเศษดินเศษปูนเศษทรายอะไรออกหรือยังนะครับถ้าเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะเทคอนกรีตได้ ส่วนคอนกรีตที่เราสั่งเข้ามาตัวนี้ก็จะมีกำลังอัดอยู่ที่ 280 KSC นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการอัปเดตในการเทคอนกรีตให้ดูด้วยครับ